ศึกกำปั้นสะท้านโลก เฉลิมฉลองแม่โจ้ เก้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ร่วมกับสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ และสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ขอเชิญร่วมชมและเชียร์การแข่งขันมวยชิงแชมป์ศึกกำปั้นสะท้านโลก เฉลิมฉลองแม่โจ้ เก้าสิบ ปี วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยชั่วคราว ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ พบกับมวยสากลคู่เด็ด แชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก รุ่นไลท์เวท พระเดชศึก จี พี พี เรือใบไข่มุก พบอัลทูยูกร นักชกชาวฟิลิปปินส์ แชมป์โลกมวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวท ทองธวัฒน์เพชรเหรียญทอง พบโอเดวิดสิทธิ์ไทยแลนด์ นักชกชาวสหรัฐ มวยไทยและมวยคาดเชือก มันทุกหมัด นักมวยหญิงกำปั้นล่าฝันรุ่นแบนตัมเวท เพชรกำไลขุนศึกพระนเรศวร พบตันเฉินอี้ นักชกชาวจีน ถ่ายทอดสดทางทีวี ผ่าน เจ เค เอ็น สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที และชมไลฟ์สดทุกคู่ได้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ทาง เฟซบุ๊ก มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุก ซันสวีทจำกัดมหาชน รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมบัวขาวบัญชาเมฆครับ วิทยาลัยบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แม่โจ้รุ่น แปดสิบสี่ ครับ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้กับเยาวชนและประชาชนที่สนใจในกีฬา ได้เห็นความสำคัญของกีฬามวยไทยและมวยสากลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้กับวงการกีฬาให้พัฒนาไปกับสังคมไทยและก้าวไปสู่สายตาชาวโลกไปอย่างน่าภาคภูมิใจ ขอบคุณดรอำนวยยศสุข นายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ และท่านอธิการบดีที่ได้จัดให้มีการแข่งขันมวยในครั้งนี้ ซึ่งจะได้ช่วยส่งเสริมวงการกีฬามวยในจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง และพบกันในงานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปี ในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
งานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปี เกษตร อาหาร สุขภาพ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ พบกันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่